สวัสดีครับผมเป็นพี่น้องชาวใต้นะครับและพี่น้องชาวไทยทั่วประเทศไทยเลย วันนี้นะครับผมแอตตาเจครับวันนี้เป็นเทปแรกของเรากับรายการที่มีชื่อว่า แหลงใต้วันละหิด หนุกกันวันละหุ้ย แม่ชื่อรายการก็รู้เลยพี่น้องเอ้ย วันนี้ครับผมมาเสนอคำภาษาใต้ ภาษาใต้คำนี้มันมันแต่ละภาคแต่ละจังหวัดมันแรงไม่เหมือนกันนะแต่เอาภาษาบ้านผมก่อนว่าภาษาบ้านผมนี่เขาเรียกว่ายุบ ถ้าที่อื่นเขาอาจจะเรียกว่ายก นะ แรงเขียนเหมือนกันไหม คำนี้ ถ้าภาษากลางนั้นเขาเรียกว่า แอบหรือว่าสอนพี่น้องเออถ้าสมมติ ผู้ชาย ผู้หญิงกับผู้ชายเป็นแฟนกันนี่ซึ่งผู้ชายอยู่ห้ออยู่ห้อไปเที่ยวกับกิ๊กก็ได้ซึ่งผู้หญิงไปห้าไปห้าที่ห้องผู้ชายห้าตายเดียวตายห้องเลยพี่น้องเออแฟนเพิ่งมาที่สมแฟนเพิ่งมาเดี๋ยวเอากิ๊กไปไว้ได้ดีก็เลยพากิ๊กไปยก พอพออ่าอย่างเช่นพากิ๊กไปยุบไปยกนะครับ
ยับ
อันนี้หรือว่า แม่ต้องมาตามที่บ้านแม่มาตามให้ไปทำให้ไปทำงาน เราบอกหายขี้ขันไปนี่แม่ แม่ทำเพื่อเดี๋ยวแม่มาชาเราเราไปยุบแม่ไปยุบแม่ แม่ก็ห้ามไม่พอหรือว่าก็แบบว่าเป็นไปแอบนั่นเองนะครับนะ เอาพือเลยดีวะ
พอแล้ว
เอานะ นี่เลยพี่น้องคำนี้คำแรกของวันนี้แล้วกันเดี๋ยววันหลังเรามาพบกันไหมนะครับสวัสดีครับผม